กราบสวัสดีครับผมจ่าโอพาชมตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวหมู่บ้านในสอยตำบลปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับส่วนมุมนี้ก็จะเป็นป้ายประชาสัมพันธ์ขอความอนุเคราะห์ช่วยเหลือสมทบทุนซื้อยาเวชภัณฑ์นำมารักษาพยาบาลคนในหมู่บ้านครับบรรยากาศณเวลานี้เป็นบรรยากาศของเวลาช่วงบ่ายแก่ๆในช่วงปลายฤดูฝนครับในหลายพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็เริ่มมีสภาพอากาศที่เย็นลงบ้างแล้วครับรวมถึงหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวหมู่บ้านในสอยตอนนี้อากาศเย็นดีมากครับหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวหมู่บ้านในสอยแห่งนี้ก็จะมีของที่ระลึกไว้คอยจำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยวไม่แตกต่างไปจากหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวบ้านห้วยเสือเฒ่าเลยครับแต่จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของร้านค้ารวมทั้งสถานที่ที่แตกต่างกันเหมือนที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้เลยครับและอีกอย่างหนึ่งทุกคนสงสัยเหมือนกับผมไหมครับว่าทำไมไม่เห็นมีแม่ค้ากะเหรี่ยงคอยาวคอยบริการต้อนรับลูกค้าไม่รู้ว่าแต่ละร้านจะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันหรือเปล่าครับหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวหมู่บ้านในสอยที่นี่จำหน่ายของที่ระลึกจากงานฝีมือเหมือนหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวอื่นๆทั่วไปด้วยครับมีทั้งตุ๊กตาไม้รูปกะเหรี่ยงคอยาวห่วงคอทองเหลืองที่เป็น signature โลโก้ของชนเผ่ากะเหรี่ยงคอยาวครับนอกจากห่วงคอแล้วก็ยังมีถุงย่ามผ้าทอไว้รอให้นักท่องเที่ยวเข้ามาจับจองรับรองได้ไปครอบครองไม่ผิดหวังแน่นอนครับหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวหมู่บ้านในสอยแห่งนี้ผมสัมผัสได้ถึงความลึกลับดึกดำบรรพ์เก่าแก่มากกว่าหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวบ้านห้วยเสือเฒ่ามากๆเลยครับดูจากสภาพร้านค้าของที่ระลึกรวมถึงรูปถ่ายดูมีความขลังศักดิ์สิทธิ์มากครับไม่รู้ว่าพี่สาวกะเหรี่ยงคอยาวในรูปปัจจุบันยังคงดูสาวสวยเหมือนในรูปอยู่หรือเปล่าหรือว่าแก่ชราไปแล้วครับร้านค้าตรงนี้ก็จะมีสินค้าของที่ระลึกชนิดเดียวกันเหมือนร้านค้าเมื่อกี้ทุกรายการสินค้าเลยครับออกจากร้านค้ามาเจอบ้านไม้ไผ่หลังใหญ่ทรงสองชั้นชั้นบนเป็นไม้ไผ่จัดสานชั้นล่างก่อฐานด้วยปูนครับหน้าบ้านหลังนี้มีภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงร.10และพระราชินีเจ้าของบ้านแสดงออกได้ถึงความจงรักภักดีที่มีต่อในหลวงและพระราชินีมากครับสวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับอ๋อโอเคครับไม่ต้องบอกเพราะภาพที่เห็นมันคือคำตอบที่ชัดเจนครับขอบคุณครับผมไม่รบกวนแล้วครับสงสัยเจ้าของบ้านอีกคนคงเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานบ้านหรืออาจเป็นเพราะบรรยากาศภายในหมู่บ้านมันพาไปก็ไม่รู้ครับสวัสดีครับโอ้โหทุกคนร้านนี้บอกเลยว่าตะการตามากๆเพราะมีแม่ค้าหลากหลายต่างวัยทั้งเด็กและผู้ใหญ่มาช่วยกันต้อนรับลูกค้าด้วยรอยยิ้มและน่ายินดีชื่นชมมากกว่านั้นป้ากะเหรี่ยงคอยาวเจ้าของร้านมีการแนะนำวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำผ้าทอให้ผมได้เห็นได้รู้จักด้วยครับผมชื่นชอบในการบริการต้อนรับลูกค้าของแม่ค้ากะเหรี่ยงคอยาวร้านนี้มากเพราะดูมีความเอาใจใส่ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรแค่แวะเข้ามาเยี่ยมชมพูดคุยถามไถ่แค่นี้แม่ค้าก็ดีใจใหญ่แล้วครับสภาพอากาศเวลานี้ถึงแม้จะมีแสงแดดจากดวงอาทิตย์ที่ร้อนแต่ก็ยังคงมีสายลมอ่อนๆช่วยพัดพาคลายร้อนได้ดีเลยครับและที่ผมมาวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวผมมากับทีมงานทหารของผมแล้วก็ครูอาร์มที่เป็นครูดูแลศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงสสชบ้านแม่ซอยอูครับแต่ตอนนี้ผมและทีมงานทหารรวมถึงครูอาร์มต่างคนต่างกระจายแยกย้ายเดินเที่ยวชมความสวยงามตามสไตล์ของใครของมันครับใครชอบสิ่งไหนก็เดินไปชมสิ่งนั้นให้หนำใจกันไปเลยครับสวัสดีครับว้าวทุกคนครับและตอนนี้ผมเจอกับความสวยงามแล้วครับความสวยงามที่ผมว่าหมายถึงย่ามผ้าทอและก็ผ้าพันคอหลากหลายสีสันครับทุกคนคิดว่านอกจากถุงย่ามผ้าพันคอที่สวยแล้วมีอะไรที่สวยมากไปกว่าสองสิ่งนี้ไหมครับฮันแน่รู้นะว่าคิดอะไรอยู่
ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่
ผมเดินมาเจอร้านค้าขายของชำอยู่ร้านหนึ่ง ซึ่งมีพี่ผู้หญิงและพี่ผู้ชายกำลังตั้งหน้าตั้งตาช่วยกันตัดไม้ไผ่ ส่วนพี่ผู้หญิงอีกคนน่าจะเป็นเจ้าของร้านคอยนั่งให้กำลังใจอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆครับ หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวหมู่บ้านในสอยบ้านเรือนจะอยู่ทางซ้ายและขวาของถนนไปตลอดแนวทุกหลังมีโครงสร้างไม้เป็นหลักครับ นี่ครับทุกคนผมเจอกับการละเล่นอย่างหนึ่งของเด็กๆ ไม่รู้ว่าเป็นการละเล่นพื้นบ้านของเด็กกะเหรี่ยงคอยาวที่เล่นสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นหรือเปล่า แต่ดูสนุกมีความเป็นเอกลักษณ์ดี แต่ระวังเล่นกันดีๆ อย่าเผลอโยนรองเท้าไปปลิวโดนใส่กันล่ะเด็กๆ แม่ผมเห็นแล้วอยากจะถอดรองเท้าไปเล่นกับเด็กๆเลยครับ แต่ลืมไปว่าเรามันแก่แล้ว นี่แหละครับทุกคนเสน่ห์ความน่ารักของเด็กชาวเขาที่เราสงสัยกันว่าถ้าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วเด็กๆจะอยู่กันอย่างไรครับ หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวหมู่บ้านในสอยจะตั้งบ้านเรือนอยู่ในหุบเขาล้อมรอบด้วยป่าไม้มีลำห้วยไหลผ่าน ท่านใดสนใจอยากมาเที่ยวสามารถมาเที่ยวได้เดินทางสะดวกรถเข้าถึงอยู่ห่างจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนประมาณ 30 กว่าโลครับ ถ้ามารถยนต์ที่ไม่ใช่กระบะอาจจะเข้าลำบากให้จอดไว้ด้านนอก จะมีทางลูกรังที่ลำบากก่อนถึงตัวหมู่บ้านประมาณ 2 กิโลเมตรครับ ภายในหมู่บ้านไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแต่มีจุดรับสัญญาณโทรศัพท์แค่เพียงจุดนี้จุดเดียวครับ หนาวนี้ไม่รู้ไปเที่ยวไหนเชิญมาเที่ยวที่นี่ได้นะครับ และวันนี้ผมต้องขอขอบคุณสาวเสื้อสีชมพูที่ทำให้ผมได้รู้วัฒนธรรมของที่นี่เพิ่มมากขึ้นครับ สาวเสื้อสีชมพูคือมิวมิวเจ้าหน้าที่ไทยญี่ปุ่นสาวกะเหรี่ยงคอยาวเป็นคนในหมู่บ้านที่นี่ครับมิวมิวจะกลับลงมาพักที่หมู่บ้านในสอยในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ส่วนวันจันทร์ถึงศุกร์จะกลับขึ้นไปทำงานที่หมู่บ้านแม่สวยอูครับมิวมิวจะใช้ระยะเวลาเดินทางจากหมู่บ้านในสอยไปหมู่บ้านแม่สวยอูประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆครับยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านกะยันตะยาครับซึ่งกะยันเป็นชื่อชาติพันธุ์ของชนเผ่ากะเหรี่ยงคอยาวส่วนตะยาตามคำราชาศัพท์หมายถึงเลข 100 ครับถ้าหากเอาสองความหมายมาแปลรวมกันคือโรงเรียนกะเหรี่ยงคอยาว 100 ครับแน่นอนครับเมื่อมีเด็กๆอยู่ในหมู่บ้านก็ต้องมีโรงเรียนอยู่ในหมู่บ้านครับผมไม่แน่ใจว่าโรงเรียนแห่งนี้มีการเรียนการสอนด้วยระบบแบบไหนจะเหมือนกับโรงเรียนชาวเขาทั่วไปหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่าเด็กๆที่นี่ต้องได้รับความรู้จากครูที่สอนแน่นอนครับระยะทางในหมู่บ้านมีความลึกลับซับซ้อนหากจะเดินชมจนครบทุกหลังต้องใช้เวลาพอสมควรครับ สวัสดีครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่มิวมิวแนะนำผมพามาชมเพราะเป็นบ้านของคนญาติพี่น้องภายในครอบครัวมิวมิวครับแน่นอนครับมิวมิวแนะนำมาต้องมีอะไรให้น่าชมและนี่ครับสาวกะเหรี่ยงปักผ้าครับก้มหน้าก้มตาปักผ้าไม่ยอมพูดไม่ยอมจากับผมเลยครับเอหรือว่าเรารบกวนสมาธิหรือเปล่านะแต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์หมายถึงผ้าที่กำลังปักนะครับ
แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
ฝากกดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ